เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ล่าสุดกันครับ จีนเนี่ยประกาศยกเลิกการตรวจ Rtpcr
ค่ะ
ตรวจเพียง ATK ก่อนเดินทาง 48 ชั่วโมง เริ่มต้นเมื่อวานนี้ครับ 1 มีนาคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
พูดคุยกับนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวร รองอธิบดีกรมควบคุมโรคครับ ตอนนี้ท่านอาจารย์อยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสันพร คุณทรงพล และท่านผู้ฟังครับ
ค่ะอาจารย์คะช่วยอธิบายรายละเอียดหน่อยค่ะว่าเอ๊ะจีนเนี่ยตอนนี้คือเขาก็มีการประกาศยกเลิกการตรวจRtpcr ใช่ไหมคะให้เหลือเพียงแค่ตรวจ ATK ก่อนจะเดินทาง48ชั่วโมงแล้วก็เริ่มเมื่อวานนี้เนี่ยรายละเอียดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ครับอย่างที่เราทราบข่าวกันนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคม
ครับ
เป็นต้นมานะครับ ที่ประเทศจีนเริ่มเปิดให้
ค่ะ
คนในประเทศเดินทางออกนอกประเทศได้ แต่ว่าขากลับเนี่ยขอให้มีการตรวจ PCR ก่อนเดินทาง 48 ชั่วโมงนะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ทั้ง ในภาพรวมของทั้งโลก แล้วก็ประเทศไทยเราเนี่ยสถานการณ์โควิดค่อนข้างดี
ค่ะ
ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะครับก็เลยมีประกาศของสถานทูตจีนในประเทศไทย ซึ่งอันนี้เป็นการเดินทางจากไทยไปจีนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือ ลดจากที่เคยต้องตรวจ PCR ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายสูงเนี่ยเหลือเพียงแค่ตรวจ ATK ด้วยตนเองก่อนเดินทาง 48 ชั่วโมง แล้วก็ให้บันทึก
ครับ
ผลการตรวจเนี่ยในแอปพลิเคชันที่ทางประเทศจีนกำหนดนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของแบบแสดงข้อมูลสุขภาพที่เรียกว่า Health Declaration Form นะครับ
ค่ะ
ทำให้สะดวกขึ้นสำหรับคนที่จะเดินทางจากไทยไปประเทศจีน ซึ่งก็คือมีทั้งคนจีนที่กำลังจะเดินทางกลับ หรือคนไทยที่จะไป ประเทศจีนนะครับ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการที่ประเทศจีนเขาปรับมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ แล้วก็ไม่ได้ทุกประเทศนะครับ
ครับ
ค่ะ
นี่ผ่านทาง เว็บไซต์ของสถานทูตจีนในประเทศไทยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับทำให้การเดินทาง
ครับ
สะดวกมากขึ้นครับ
ครับเท่ากับว่าประเทศจีนปรับลดมาตรการโควิดลง
ค่ะ
แต่ว่าเลือกเฉพาะบางประเทศที่สามารถไว้วางใจได้จริงๆ อย่างเช่นประเทศไทยใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้นี่แสดงให้เห็นถึงอะไรครับท่านครับ
ก็แสดงให้เห็นถึง มาตรฐานหรือว่า คุณภาพในการจัดการกับสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่งประเทศจีนให้ความเชื่อมั่นกับมาตรการของไทยครับจริงๆแล้วตอนที่จีน มีมาตรการเรื่องนี้เรา ประเทศไทยเราอะนะครับ เป็นประเทศไม่กี่ประเทศที่ต้อนรับในแง่ของการเดินทางเข้ามาโดยมีมาตรการที่เหมาะสมครับ อย่างเช่นเรื่องของ จัดให้มีการประกันสุขภาพของคนที่เดินทางมาจากที่กำหนดให้ขากลับ
ครับ
ต้องตรวจ PCR นะครับ ซึ่งไม่ได้กำหนดให้ทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ทำให้ เขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับมาตรการของเราเนี่ยมีความเหมาะสมกับสถานการณ์และยิ่งพอพิสูจน์แล้วผ่านมา2เดือนนะฮะ
ค่ะ
ที่มาจากต่างประเทศรวมทั้งจีนด้วยก็ไม่ได้มี ส่วนทำให้เกิดปัญหาของโควิดแพร่ระบาดในประเทศไทยแต่อย่างไรดูจากตัวเลขในช่วง นี้ของประเทศไทยทั้งผู้ป่วยหนักผู้ป่วยเสียชีวิตนะครับก็อยู่ในระดับที่ต่ำมากครับก็แสดงว่ามาตร
ค่ะ
ของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ครับ
ครับแม้ต่างชาติมองประเทศไทยก็ถือว่าได้รับความไว้วางใจนะครับเรื่องของระบบมาตรการทางสาธารณสุขครับเอ๊ะท่านครับเรื่องของระบบดิจิทัลล่ะครับเรื่องของ
ค่ะ
มาตรฐานในการฉีดวัคซีนหรือว่าวัคซีนพาสปอร์ตเนี่ยตอนนี้ ของเราเนี่ยของกรมควบคุมโรคเนี่ยเราได้รับการยอมรับไหมครับต่างชาติเห็นแล้วเขาสามารถที่จะนี่คือผลฉีดวัคซีน4เข็ม5เข็มเราให้เข้าประเทศได้เลยเพราะถือว่ามีมาตรฐานตรงนี้เนี่ยเราได้มีการยกระดับมาตรฐานหรือว่ามีการยอมรับยังไงฮะในสายตาประชาคมโลกฮะ
ในเรื่องของเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนต้องบอกว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกๆในภูมิภาคนี้นะครับที่ทำระบบเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ
ครับ
เช่น เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนที่เป็น Digital Certificate เนี่ย ทาง EU นะครับก็ให้การรับรองประเทศไทยก่อนหลายๆประเทศนะครับหรือตอนที่สิงคโปร์เนี่ยปรับระบบการเดินทางโดยใช้เอกสาร รับรองการฉีดวัคซีนแบบดิจิทัลประเทศไทยเราก็การยอมรับตั้งแต่
ครับ
ธันวาคมปี64นะครับคือปีกว่าแล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเอกสารที่ออกจากประเทศไปเนี่ยเป็นที่ ยอมรับและรับรองนะครับเรายังเป็นแกนนำในการที่จะชวนให้ประเทศอื่นๆเนี่ยมาทำมาตรฐาน ของเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนที่เป็นระบบดิจิทัลด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าประเทศเป็นประเทศ ที่ค่อนข้างนำในเรื่องนี้นะครับจึงไม่ได้มี
ค่ะ
แต่อย่างใดครับในเรื่อง ความน่าเชื่อถือนะครับ
ค่ะอย่างนี้แล้วค่ะท่านคะแนวทางในการที่ประเทศไทยในเรื่องของการปรับลดมาตรการโควิดในอนาคตเนี่ยค่ะตอนนี้เรามีการวางแผนหรือว่ามีแนวทางอะไรยังไงบ้างคะ
มาตรการป้องกันโควิดของเราตอนนี้อยู่ในระดับที่สมบูรณ์ การนะครับ ถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็อาจจะมีมาตรการเข้ม ในหลายๆกิจกรรมนะครับหรือ
ค่ะ
หลายๆสถานที่นะครับตอนนี้คำแนะนำ จะเป็นเรื่องของการสวมหน้ากากในสถานที่ที่มีความเสี่ยงมากนะครับเช่นเวลาเราไปโรงพยาบาลเนี่ย เนื่องจากเป็นที่ที่มีผู้ป่วยมารวมกัน
ครับ
ค่ะ
นะครับเรา ทุกคนปลอดภัย จึงต้องให้สวมหน้ากากนะครับหรือเวลาเราไป ศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุซึ่งมีแต่ผู้สูงอายุหลายท่านก็มี โรคประจำตัวจึงแนะนำให้สวมหน้ากากอยู่นะครับหรือในที่ขนส่งสาธารณะที่คนแออัดกันมากบางครั้งก็จะมีคนไม่สบาย
ฮะ
ต้องเดินทางในขนส่งสาธารณะนะครับก็อาจจะมีไอจามแล้วก็ให้ทุกคนสวมหน้ากากก็จะเหลืออยู่3 3สถานที่เหล่านี้นะครับที่เรายังให้ความสำคัญมากๆเพื่อลดความเสี่ยงของคนที่อาจจะ ไม่แข็งแรงนะครับเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
ทำตัวเรื้อรังนะครับถือว่ามาตรการเราลดลงมาเยอะแล้วครับใน setting อื่นๆก็ดำเนินการใช้ชีวิตได้แบบปกติครับ
ค่ะ
อืมครับ
ท่านคะอย่างนี้จะพูดได้ไหมคะว่าในเรื่องของความห่วงใยการใส่สวมใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยคือเป็นการขอความร่วมมือแต่ว่าตอนนี้คือเราก็ไม่ได้บังคับแล้วว่าใน3สถานที่หลักๆที่มีความห่วงใยเนี่ยจะต้องใส่ก็คือขอความร่วมมือเท่านั้น
ถูกต้องครับก็คือเหมือนกับเราก็ขอให้ประชาชนได้ประเมินความเสี่ยงนะและสามสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เสี่ยงก็ขอให้
ค่ะ
ร่วมมือเพื่อดำเนินการเมื่อกี้ผมพูดถึงในประเทศเนาะแต่อย่างของประเทศจีนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาก็บอก สำหรับคนที่ไม่ติดโควิดหลังจากตรวจ ATK แล้วสามารถเดินทางไปประเทศจีนได้แต่ระหว่างอยู่บนเครื่องบินก็ขอให้สวมหน้ากากนะฮะ
ครับ
ก็เป็นคำแนะนำเฉพาะสถานที่ที่ มีการกำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เราก็ประเมินดูเป็นระยะครับตอนนี้ก็จะเหลือเพียง3สถานที่ ที่เราแนะนำอยู่ครับ
ค่ะ
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคครับนายแพทย์โสภณ เอี่ยมศิริถาวรที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ